สวัสดีครับคุณผู้ชมท่านกลับมาพบกับผมพล MotoRival กันอีกเช่นเคย ในวันนี้ผมขอข้ามฝั่งการอัปเดตข่าวสารมาที่ค่าย Suzuki กันบ้างครับ ต้องบอกว่าเงียบหายกันไปนานเลยนะครับ ตั้งแต่การเปิดตัวที่ EICMA 2019 จนถึงปลายปี 2020 ทาง Suzuki ก็ไม่มีมอไซค์รุ่นไหนออกมาอีกเลยนอกจาก All New V-Strom 1050 แต่แล้วล่าสุดทาง Suzuki เตรียมที่จะจัดงาน Suzuki Motorcycle Global Salon ในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ ซึ่งงานนี้เองก็จะเป็นงานจัดแสดงรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ที่พวกเขาจะวางจำหน่ายในปี 2021 รวมไปถึงการจัดแสดงรถคอนเซปต์ที่เตรียมจะเผยโฉมในอนาคตอีกด้วย โดยงานนี้จะเป็นการจัดแสดงในรูปแบบออนไลน์ ว่าแต่รถใหม่จะเป็นรุ่นไหน เบื้องต้นทางทีมงานเราคาดการณ์ว่ามันมีความเป็นไปได้ที่จะเป็น GSX R 1000 ใหม่ที่ปรับ Minor Change หรือไม่ก็อาจจะเป็นตัว V-Strom 650 โฉมใหม่ หรืออาจจะเป็น All New Hayabusa ที่มีข่าวลือกันมาเกินครึ่งทศวรรษแล้ว ซึ่งมันมีข้อมูลกลับไปกลับมาครับว่าเดี๋ยวจะเป็นรถที่ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบ เดี๋ยวจะหันมาใช้เครื่องที่เพิ่มระบบวาล์วแปรผัน หรือจริงๆแล้วมันก็แค่อัพ CC ขึ้นมาเฉยๆ เอาเป็นว่ายังไงก็ดีเราก็คงต้องมารอติดตามไปพร้อมๆกันครับ ไม่เกิน 2 สัปดาห์สำหรับแฟนๆสาวกคนบ้าเดี๋ยวเราได้รู้กันแน่นอน ยังไงผมก็ต้องขอฝากเพื่อนๆคุณผู้ชมท่านติดตามเรากันไว้ด้วยทั้งในส่วนของ YouTube Channel MotoRival นี้ ฝากกด Subscribe แล้วกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ในขณะที่ตัว facebook.com/motorival ฝากเข้าไปกดไลค์และก็กดติดตามเป็นแบบ Favorite เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆแบบ Real Time วันนี้ผมพล MotoRival ต้องขอลาคุณผู้ชมท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ